ของเป็นยูทูบ โอ้ยโอ้ยตบเกียร์นะครับวันนี้ วันนี้มาลองให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวมาบอกก่อนอะไรบ้าง วับ วับวับ อ่าตัวนี้นะครับ เป็นรถที่ อะไรอ่ะเกียร์ก็เกียร์ปกติธรรมดานะครับอยู่นี่ตรงนี้ก็จะเป็น four wheel นะครับ เกียร์ low กับเกียร์ low กับเกียร์ธรรมดานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์หน้าถอยหลังเดี๋ยวให้ดูให้ดู ป๊อปนะครับกด อ่า เห็นไหมถอยหลังได้แรงดีด้วย อ่ะพอแล้วก็ ไปหน้า อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับตัวนี้ก็ร้อยสิบห้านะยามาฮ่าฟินนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันที่เนิน ว่าจะขึ้นไหวไหมเกียร์ low เอาเดี๋ยวเปิดเกียร์ low เกียร์ low จะขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินขึ้นเนิน วับ เอา low ก่อนใส่ low แล้ว นี่เห็นไหมเนินสูง เราเปิด four wheel นะ four wheel แรงดี สบายเลย เนาะ นี่ตัวอย่างนะครับอยู่นี่ใครสนใจก็ไปที่กระบี่นะช่างอะไรนะ
สุตำ
ช่างสุธรรมนะครับที่กระบี่ที่ตลาดเก่านะครับอย่าลืมนะครับ อย่างแรง
อ่า